สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ พบกับช่อง tasoundrevo นะครับ ประเด็นเดิมนะครับ ประเด็นเดิมเรื่องของการเข้าเกียร์แล้วดัง นะครับ เข้าเกียร์แล้วดังเนี่ย ผมก็เจอนะ ไม่ใช่ผมไม่เจอ เพราะว่าอย่างเข้าเกียร์เนี่ยของผมเข้าเกียร์แล้วดังค่อนข้างบ่อย มันจะดังตอนนี้112เข้าได้ปกติละ นะครับ เปลี่ยนในตัวนี้ใหม่ นะตัวหุ้มเกียร์ใหม่ ครับไอ้ที่หุ้มด้านหน้านะครับไอ้หุ้มหัวเกียร์ นะครับ ก็ซื้อใส่ใหม่ ก็หายครับ เข้าเกียร์ได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ถ้าของเดิม มันจะมีแต่แครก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 ครึ่ง มันจังหวะมันไม่เต็มอุ้มมือ นะครับ แล้วผมก็ ใส่แบบ สุดข้างบนนะครับ สุดข้างบน ก็คือ ใส่เพื่อกันฝุ่นนะครับกันฝุ่น แต่ถ้าเป็นพวกพรม 5G อะไรพวกนั้นนะพวกพรมที่เป็นเม็ดกระดุมอ่ะอันนั้นผมไม่ใส่ ผมไม่ชอบนะครับ เพราะว่าเวลาเราถอดทำความสะอาดเนี่ย มันถอดยากไอ้มันถอดได้อยู่ แต่พอเวลาใส่ไปนานๆเข้าอ่ะเชื่อไหมครับว่าฝุ่นเยอะมากนะครับ ใครที่ใส่อยู่ก็ถอดดูบ้างก็ได้นะครับ ถอดดูบ้าง เกียร์1เกียร์2เกียร์1บางคนเข้าไม่ได้เลยนะสำหรับรีโวนะ แต่ล่าสุดผมเพิ่งไปเจอครับแบรนด์หนึ่ง แบรนด์ตรงข้ามกัน เคลมเกียร์ทั้งลูกเลย รถวิ่งได้8 เดือน เคลมเกียร์ทั้งลูก อ่านดูในคอมเมนต์เขาบอกว่าเกียร์ดังโอ้ เกียร์ดังเคลมได้ทั้งลูก แต่ไม่ใช่ คนที่โพสต์ในกลุ่มรีโวแน่นอนนะครับ ที่ว่าโพสต์บ่อยๆอ่ะไม่ใช่แน่นอนนะครับ ก็เป็นอีกคนนึงนะครับ ซึ่งเขาก็พยายามคอมเมนต์ด่าอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ ใครที่อยู่กลุ่มขับรีโวก็ไปชมไปดูได้นะ แต่ถ้าอันไหนที่มันเป็นปัญหาก็เข้ามาพูดถึงแต่เรื่องอะไรที่มันไร้สาระแต่ผมก็แปลกใจนะ คนคนนี้โพสต์ปั๊บปั๊บ อนุมัติโพสต์อ่ะผมโพสต์ ไปปุ๊บกว่าจะอนุมัติให้ผมอ่ะ นานมาก อันนี้ฝากนะครับใครที่ดูแลแอดมินกลุ่มของรีโวอ่ะ อันไหนที่มันพอที่จะ อัปเดตกันได้ก็อัปเดตกันหน่อย นะครับ อันไหนที่ไม่พออัปเดตก็อย่าไปอัปเดตมันนะครับ โดยเฉพาะคนเนี้ยเหมือนเป็นแอดมินกลุ่มอ่ะ โจมตีเขาไปทั่ว อะไรประมาณเนี้ย แล้วผมไม่ใช่ติ่งนะ แต่ผมเป็นผู้ใช้ครับ ซื้อมาใช้ไม่ได้ติ่งของโตโยต้าแต่ถามว่าเครื่องยนต์อะไรพวกนี้มันทนจริงๆ ถ้ารถเดิมๆอ่ะเดิมๆขับสนุกจะตาย โตโยต้าแต่ปลายแล้วบางคนบอกโอ้ยไล่ปลายถามว่าจะไปไล่หรือไม่ปลาย บางครั้งก็คืออย่างว่าปลายของรีโวมันค่อนข้างที่จะเหี่ยวอยู่แล้ว ไม่ต้องไปสืบครับเพราะว่าเวลาเราไป จูนแรงม้านะครับจูนหรือ remap ใหม่อ่ะ ก็ให้เขาเกลี่ยให้ใหม่นะครับเกลี่ยให้ใหม่ถ้าเราไปยิ่งไปเพิ่มเทอร์โบผมไม่รู้จะบอกยังไงนะครับสำหรับรีโวอันนี้เดี๋ยวพูดนอกเรื่องไปเนาะเอาเรื่องเกียร์ก่อน เกียร์ของผมเนี่ยเกียร์หนึ่งตอนนี้เข้าได้ปกติละ เนี่ยเกียร์หนึ่งโอ้เข้าได้ smooth มากเลยเกียร์หนึ่ง เกียร์สองก็บางคนบอกอย่างนี้ถูกต้องอ่ะใช่ครับ เดี๋ยวถามว่าเวลาคุณไปรีบๆแบบคุณจะปลดมาเกียร์ว่างแล้วก็ใส่เกียร์สองอ่ะมันยากครับ ผมเห็นพวกนักซิ่งทั้งหลายแหละเขาก็ยัดเอายัดเอาก็ไม่เห็นจะเป็นมันจะพังเลย ยกเว้นแต่ยัดผิดจังหวะยัดแบบปักปักปักเลยใส่ปังปังปังพังได้ครับพวกนั้น นะ เดี๋ยวลองใส่ให้ดูแล้วกัน เนี่ยตัวเดียวผมเห็นทุกคนก็ใส่ประมาณเนี้ย เนี่ยเกียร์สามมันยังดังอยู่เหมือนเดิม ไม่รู้จะใช้วิธีการไหนแล้วแหละนะครับ แต่ถ้าผมตบสามส่วนใหญ่ผมจะเอานิ้วอยู่ประมาณเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับอยู่อย่างเงี้ย ดันขึ้นเอา มันก็ smooth นะเพราะว่าเราดันตรงหัวเกียร์ไม่ได้เกียร์สี่ เกียร์สี่นะ เนี่ยผมดันอย่างเงี้ย แล้วแต่คนถนัดนะแต่ผมถนัดแบบนี้ <laughs> นะครับ ผมถนัดแบบนี้ บางครั้งก็เอานิ้วดันเอาเพราะว่าเกียร์รีโวมันเข้าง่ายครับเกียร์รีโวมันเข้าง่ายครับ ยกเว้นเกียร์สองนะที่แบบว่าเกียร์ต้องเปลี่ยนจังหวะอย่างเงี้ยจะไปเอา2 3 3 4มา4หรือ4ไป3อย่างงี้ก็ไม่ได้เนี่ยอย่างเงี้ย ผมก็บอกผมถึงกับขั้นว่ามีคนด่าผมว่า ต้องไปเรียนเข้าเกียร์ใหม่บอกเฮ้ยอะไรขนาดนั้นเลยเหรอวะ คือผมรถผมไม่ใช่ผมเพิ่งขับรถมานะมันก็ขับอย่างที่ผมเคยบอก ในขับอ่ะผมก็ขับรถมาหลายยี่ห้อหรือหลายคลิปที่ผมพูดอ่ะผมก็ขับมาหลายยี่ห้อ มิซูบิชิผมก็ขับอีซูดีแม็กซ์ 1.9 2,500 ซีซี เครื่อง 3,000 ไม่เคยขับยังไม่ทดลอง เครื่อง 3,000 ยังไม่เคยลองครับลองแต่เครื่อง 2.5 แล้วก็ 1.9 ไปขับ 1.9 โอ้โหไม่ไหวจริง อันนี้คือกล้าพูดนะสำหรับผมนะสำหรับคนอื่นเขาก็อาจจะบอกว่า1.9 มันแรงนะมันนู่นนั่นนี่นะแต่ผมว่ามันอืด แต่ถ้าปลายเขาบอกว่าปลายมันไหลดี ก็ไม่รู้อ่ะผมก็ใช้เพราะว่ารถผมส่วนใหญ่ผมต้องการให้ต้นมันมาปลาย คือเราไม่ได้ทำความเร็วสูงขนาดนั้นเราทำแค่เพื่อที่จะ ให้รถมันทะเยอทะยานได้บรรทุกได้นะครับแล้วก็อัตราทดเกียร์ก็สำคัญ นะครับอ่ะพอพูดถึงเรื่องแบรนด์นั้นแล้วก็ต้องพูดนะครับว่ามีเรื่องเกียร์ดังมีไหมมีแบรนด์ตรงข้ามเราเนี่ยมีครับ ผมไปอ่านเจอมาแล้วเคลมเกียร์ทั้งลูกแสนกว่า โอ้โห แต่ทำไมโตโยต้าเกียร์ดังมันไม่เคลมให้อ่ะ ก็สงสัยเหมือนกัน <laughs> ก็สงสัยเหมือนกันแต่ก็มันก็ใช้งานของมันได้แล้วมันใช้ได้ก็ใช้ไป บางคนว่าเกียร์รีโวมันอ่อน เอา ถ้ามันอ่อนทำไมพวกวิ่ง 5-6 แสนโลทำไมไม่เห็นมันเปลี่ยนเกียร์สักลูก ไม่เคยเห็นใครบอก วิ่งมา 8,000 โลเปลี่ยนเกียร์นะเปลี่ยนเรื่องเกียร์ทั้งลูกไม่เคยเห็นนะ ผมยังไม่เจอด้วย พยายามหาข้อมูลอยู่ว่าเขาก็ประกันเปลี่ยนเกียร์เคลมเกียร์กันหรือเปล่าทั้งลูกไหม แต่ก็เคยมีแอบมีนะ อย่างรีโวเคยแอบมีอยู่เคส2เคสนี่แหละที่เท่าที่ผมเห็นนอกนั้นก็ไม่เคยมีใครเห็นมาเปลี่ยนเกียร์ให้ ทั้งลูก น้อยอ่ะที่จะเปลี่ยน ส่วนใหญ่ถ้าผม ไปหาช่าง อย่างเงี้ย ไปหาช่างที่ศูนย์ก็จะบอกว่าเกียร์เข้าปกตินะครับลูกค้า แต่ขาเริ่มแข็ง แข็งเหรอแต่ ก็เลยพยายามสังเกตรถตัวเองแต่เมื่อเช้าก็แอบแข็งเลยนะแข็งตึงเลย นึกว่าจะใส่ทองแดง โอ้โห แต่การ์ดทองแดงผมไม่เคยใส่นะถ้ารีโวเดิมๆผมไม่ใส่นะผมอาจจะใส่เป็นผ้าผสม ก็โอเค นะครับมีผ้าผสมทองแดงหน่อยๆแต่ถ้าเป็นทองแดง 100% ตาย แข็งโป๊กไม่ไหว แล้วก็บอกว่าต้องไปใส่ปั๊มคลัตช์นิ่มพอใส่ปั๊มคลัตช์นิ่มเสร็จ ก็ดีครับถ้าใส่ปั๊มคลัตช์นิ่มก็โอเค เราไม่เหนื่อยครับเวลาเราขับรถไม่ใช่ดิมันไม่เมื่อยขาใช้คำว่าไม่เมื่อยขาดีกว่า นะครับไม่เมื่อยขาก็ดีครับถ้าเกิดเราได้ปั๊มคลัตช์แบบนั้นมา อันนี้ทุกท่านสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะครับว่าอะไรยังไงเพราะผมบางเรื่องผมก็ยังไม่ถึงไปขั้นนั้นนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งผมก็คงจะได้เคลมได้เปลี่ยนในอะไรนะเปลี่ยนคลัตช์ยกลูกอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวได้เปลี่ยนอยู่ยกแผ่นยกอะไรไป นะครับ แต่ว่าชุดนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนนะชุดนี้ก็ยังใช้ได้อยู่ นะครับแต่ส่วนใหญ่ผมก็จะเน้นในเมืองอย่างเงี้ยอย่างในเมืองกรุงเทพอย่างเงี้ย ในเมืองแต่ต่างจังหวัดวิ่งออกต่างจังหวัดบ้างแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยวิ่งครับไม่ค่อยขับออกต่างจังหวัดเท่าไหร่เพราะว่า <laughs> น้ำมันครับค่าน้ำมันแพงมาก ปวดหัวครับค่าน้ำมันแพงแพงเกิน แต่ก็ต้องใช้อ่ะ มีรถมาก็ต้องใช้เพราะว่าถ้าไม่ใช้เดี๋ยวแบตเตอรี่ไปอีกซวยอีกโอ้ยไม่คุ้มค่าครับ รถไม่ค่อยได้วิ่งสตาร์ทอยู่เฉยๆการสตาร์ทรถ เดี๋ยวบอกวิธีนะ อันนี้เดี๋ยวข้ามเรื่องนิดนึงจากเรื่องเกียร์มาเป็นเรื่องของสตาร์ทรถแล้ว การสตาร์ทรถเนี่ยสตาร์ทถ้าเป็นรอบเดินเบาส่วนใหญ่มันไม่ค่อยชาร์จมันจะเป็นชาร์จอยู่ประมาณสัก 1,500 1,600 เขาถึงบอกว่าสมัยแต่ก่อนต้องเอารถไปวิ่งนะเพื่อให้มันชาร์จแบต แล้วก่อนผมไม่เชื่อไงแล้วผมดูแบบไม่เป็นด้วย ครั้งแรกที่ใช้ก็คือ Mighty X Mighty X ก็ใช้ นะครับใช้เป็นรถที่บ้านเพราะไม่มีคนขับ ต้องใช้ครับพอใช้เสร็จปุ๊บก็ รถไม่ค่อยได้วิ่งวิ่งแค่รอบหมู่บ้าน 4-5 กิโลมันไม่ชาร์จ แล้วพอไม่ชาร์จปุ๊บติ๊กกี้กลายเป็นแบตเตอรี่เสีย แบตเตอรี่มันเสียก็จริงจริงอย่างที่เขาพูดแล้วแต่ก่อนไม่มีเครื่องจัมด้วย เนี่ยผมเพิ่งมาซื้อเครื่องจัมเมื่อไม่นานนี่เอง นะครับที่เคยรีวิว ในช่องนะครับผมมีอยู่ผมเคยรีวิวไว้ ตัวนั้นก็ 2,100 นะครับซื้อไว้ แต่ว่าโดยชาร์จรถเล็กชาร์จไม่ได้ครับรถเล็กๆอย่างพวก มอเตอร์ไซค์ชาร์จไม่ได้ เพราะว่าหัวมันใหญ่ต้องหาอะไรมาเสียบแทนหรืออันนี้แทน นะครับ แล้วรถรุ่นเก่านี่แบบโอ้โห รถแม่เมื่อหลายสิบปีที่แล้ว อุ้ยไม่ใช่10 ปี30 ปีนี้ปีที่30ของรถคันนั้น ยังขับได้อยู่นะครับมอไซค์เมตร100ยังขับได้อยู่นะแต่ว่าแบตเตอรี่ของเขาอ่ะ3 แอมป์ 3 แอมป์เป็นแบตเล็กนะครับ ก็มาจำเดี๋ยวผมจะมีคลิปจำอีกรอบหนึ่งจะสำหรับรถผมนี่แหละเดี๋ยวผมจะเอารถผมนี่แหละเป็นตัวจำแล้วก็ ดูซิว่ามันอะไรยังไงนะครับ สอนวิธีการจำแบตเนาะ ว่าเป็นยังไงสอจำยังไง นะครับแล้วตัวนั้นคือ แบบไหนผมก็เคยทำคลิปแล้วเดี๋ยวผมทำซ้ำอีกรอบหนึ่ง นะครับอ่ะ สรุปเรื่องของเกียร์ รีโว ดังทำยังไง บางคนบอกต้องใส่เบอร์ มาตรฐานอย่างเช่น C อะไรวะ75 85 GL4 แต่ทำไมโตโยต้าใส่ GL5 วะ หลายๆหลายๆร้านก็ใส่ GL5 ให้ผมเพราะใส่รถไอ ของมันเลยอ่ะผมว่า มันไม่ยังไงไม่รู้แต่พอเป็นของเชลก็โอเคครับเกียร์ไม่ค่อยแข็งนะก็ใช้ได้ ก็ถือว่าโอเคครับ เกียร์ไม่ค่อยแข็ง ไอเสียงที่ดังนี่เสียงของโฟมนะครับผมเอาข้าวขึ้นมาบนรถกลิ่นหอมหวนเชียว <coughs> เกียร์อย่างที่สอง หลายคนไปเช็คสลักเกียร์ ของผมเปลี่ยนเคลมสลักเกียร์นะผมก็เพิ่งรู้ว่าสลักเกียร์มันอยู่ตรงด้ามมันแหละต้องถอดมา แล้วก็มาเคลมสลักเกียร์ เป็นสลักเกียร์ใหม่แล้วก็ใส่น้ำมันใส่จาระบีเข้าไปมันจะเป็นจาระบีสีขาวนะใส่ลองดูสลักเกียร์ นะครับผมคิดว่ามันอยู่ใต้อันนั้นเพราะด้วยความที่ไม่รู้แต่พอมาดูเอ้าสลักเกียร์มันอยู่ข้างบนนี่ว่ะ อยู่ตรงก้านพอดี นะครับ ก็ประมาณสัก150,000 160,000ก็ได้มั้งก็เปลี่ยนสลักเกียร์อีกทีนึง ก็เราไม่มีคู่มือเราไม่มีเครื่องมือเราก็จ้างเขาเปลี่ยนก็น่าจะประมาณ200-300ค่าตรงค่าถอดว่ากันไป นะครับแต่ถ้าเราทำเองได้ก็ทำ อีกโปรเจกต์หนึ่งที่ผมกำลังจะคิดก็คือการอัดจาระบีเพลากลาง กำลังคิดอยู่หาร้านอัดอยู่ครับหาร้านอัดอีกรอบหนึ่งอัดทุกๆ 20,000 โลก็ยังดี แต่บางคนก็อัด 10,000 โล นะครับอัด 10,000 โลก็ ถามว่าดีไหมดีครับ อัดไว้ก็ดีนะมันป้องกันไอ้พวกกากบาทตรงกลาง ป้องกันได้ แต่บางคันที่ไม่เคยอัดนะครับแนะนำว่าทุกๆ 10,000 โลโดยเฉพาะรถที่ใช้งานหนัก 10,000 โลหรือประมาณสัก 5,000 อัดทีนึงก็ได้สำหรับรถที่ใช้งานหนักนะ ซื้ออุปกรณ์มาอัดเองก็ได้นะครับผมก็ ซื้ออยู่ผมพยายามหา นะครับซื้อมาเหมือนกัน แต่ตอนนี้งบหมดครับ <laughs> ลงทุนเยอะเกิน หมด ก็ยังไม่ได้สั่งนะครับก็สั่งเฉพาะไอ้ที่มันจำเป็นก่อน นะครับซื้อมาแล้วก็เดี๋ยวจะไปหาที่อัดจาระบีเพลากลาง นะครับแต่ก็เป็นไปได้ครับก็จ้างร้านเขาอัดก็ดีครับเราไม่ต้องไปเสียเวลาก้ม แต่มันก็จะเสียตรงที่ว่าเราจะได้อัดแค่ครั้งสองครั้งครั้งละ50ครั้งละ100มันมีเครื่องอัดก็เป็นเครื่องอัดมือนี่แหละ นะครับ เกียร์ดังสรุปไปแล้วนะข้อที่1ก็คือ มันเกิดจากการเราใส่เกียร์นี่แหละใส่เกียร์เป็นล็อกของมันอ่ะมันจะมีล็อกของมันอยู่แล้วถ้ามีก็ ถ้ามันเสียงดังก็อย่าไปคิดอะไรมาก ยกเว้นแต่เกียร์มันขบ ถ้ามันขบก็ดังเลยกรักกรักกรัก ของผมเจอนะตอนที่ใส่เกียร์ไม่เข้าตอนนั้นเกียร์แข็งมากเหยียบคลัตช์จนสุด สุดจนพรมจะขาดแล้วผมบอกคำเนี้ย ก็ เข้าได้อยู่นะครับ ผมก็ อันนี้คือสิ่งที่ผมเจอนะเกียร์1เกียร์2ที่ว่าเข้าแล้วเข้ายากไป3ก็ดังบางครั้งก็เหมือนแบบเข้าเกียร์ไม่อันนี้ก็เสียงดังแก๊กแก๊ก ที่ผมเคยพูดไป นะครับ แล้วก็ถ้าอยากให้เข้าเกียร์ smooth ก็ต้องเพิ่มความหนืดของชุดเกียร์ไปก็คือเอาสัก90นะครับ90คือสูงมาตรฐาน80 80 W 90นี่คือน้ำมันเกียร์ของ Revo นะครับอย่าไปจำผิดนะ ถ้าเป็น อีซู ต้องเป็น30บางคนบอกว่าใส่น้ำมันเครื่องเลยก็ได้โอ้โห มันก็ได้ครับแต่มันไม่เหมาะต้องเป็นน้ำมันเกียร์เฉพาะ แต่ความเหนือเขาใส่30นะครับถ้าเป็น อีซู ดีแม็กซ์ 1.9 มั้งถ้าจำไม่ผิดหรือไม่ก็ อีซู ทุกรุ่นนี่แหละใส่ประมาณเท่ากับน้ำมันเครื่อง แล้วก็อาจจะใส่เบอร์40ขึ้นมาหน่อยให้มันดูมีความเหนืดเพิ่มขึ้น นะครับ ก็ น้ำมันเฟืองท้ายเนาะเกียร์กับเฟืองท้ายมันก็สัมพันธ์กัน ถ้าเกิดเฟืองท้ายห่อนี่ทำไงก็ต้องถอดมาเช็คลูกปืน นะครับถ้ากรณีที่เฟืองท้ายห่อนส่วนใหญ่มันก็ตามอายุมันอะนะครับตามอายุมันอะมันจะ ใช้ตลอดปีตลอดชาติได้ไหมก็ใช้ได้ครับ ถ้าคุณไม่รำคาญเสียงก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนแต่ถ้าคุณรำคาญก็ต้องไปตรวจเช็คอาจจะเปลี่ยนเป็นอัตราทดแล้วใส่ limited slip เอา นะครับ limited slip ก็บอกว่าใส่แล้วก็ดี เวลานี้มันไม่ล้อมไม่อิสระมันก็จะยังน้อยมันยังเทไปข้างใดข้างหนึ่ง หรือไม่ก็จับคู่กันนะครับให้มัน อันนี้ได้ผมเป็นผมก็ยังอยากใส่อยู่นะ ยังอยากใส่ limited slip อยู่ นะครับใส่แบบออโต้ไปเลย อันนี้คือสิ่งที่ถ้ามีงบและมีโปรเจกต์ผมก็จะไปอันนี้อีกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ มีเวลาหรือมีตังก็จะทดอัตราทดเฟืองท้ายลงอีกเบอร์หนึ่ง เอาสัก33แต่ถ้า31ผมว่ามันอืดไปเอาสัก33กำลังสวย ให้เข็มไมล์มันตรงนะครับถ้าเราไปตัดเข็มเราไปเอาตั้งค่าเข็มไมล์ให้มันแข็งขึ้นมันก็ทำได้ครับแต่ว่า มันจะสูญเสียหลายๆอย่างเข้าไป นะครับ33ก็โอเคนะใส่33ก็ดี นะครับ33มันก็จะเป็นอีกเบอร์หนึ่งแต่ว่าบางคนก็กลัวมันอืด แต่แค่เข็มไมล์มันจะเพี้ยนแค่นั้นเอง นะครับถ้าเป็น33นะเฮ้ย33มันจะเพี้ยนน้อยลงแต่ถ้าเป็นอย่าง รถที่ไม่ได้ถ้ารถทำเต็มต้องใส่30 30ทดลงไป30เลยเกียร์6ไอเกียร์ ลูกนี้6เกียร์ อัตราทดโอเคแล้วแต่ว่าอย่างที่ผมบอกครับถ้าได้อัตราทดของ อีซูเบอร์5ไอเกียร์5กับเกียร์6เข้ามา มันจะตอบโจทย์ได้มีกว่านี้และรอบมันจะลดลงมากกว่านี้ นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผม มองไว้และให้การบ้านสำหรับโตโยต้า นะครับเป็นไปได้ก็คือเอาอยากได้ชุดเฟืองอ่ะของเขามาเกียร์1 2 3ผมโอเคแล้วครับ1 2 3 4โอเคละ ส่วนเกียร์5เขาเนี่ยผมว่าอัตราทดควรที่จะลดลงมาอีกหน่อยนะครับเอาสัก7 3 4แล้วก็6 4 3 6 3 4 6 3 4 7 3 4 7 4 3ก็ เอา7 4 3ก็ได้หรือ7หรือไม่ก็ทดลงให้มันต่ำลงโดยเฉพาะ 2.8 นะ 2.8 ก็ ทดมาก็รอบต่ำลงนะครับแต่รู้สึกว่าเกียร์5เขาจะไม่เปลี่ยนรอบมั้งเป็น828.826นะครับ.826นะ แล้วก็มาเป็น.643นะครับซึ่งถ้าเป็นตัว ของ 6 speed ลูกเดิมของ 2.4 ก็จะเป็นจุด77จุดตอง7แล้วก็จุด643ตัวนี้ก็เป็นตัว โอเคแล้วสำหรับผมนะ643 643ในเกียร์6รอบก็จะต่ำกว่าเขานะครับเท่าที่ลองใช้มารอบจะต่ำกว่าเขา นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ สรุปให้ฟังแบบสั้นๆอีกรอบหนึ่ง เกียร์ดัง มันเกิดจากกลไกของภายในนั่นแหละ บางคนบอกเหยียบคลัตช์ไม่สุดบ้างอะไรบ้าง ผมก็คือรีโวอ่ะมันเป็นตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่ารุ่นก่อนๆปี 2015 ยังไม่เคยขับนะครับ 2015 ไม่ดังนะ 2015 ไม่ดัง แล้วก็มาเป็นปี 2016 2017 2018 อัน2018นี่คือรถรุ่นผม ก็เข้าเกียร์ได้เข้าเกียร์แขกบ้าง อันนี้บ้างแต่ ซีลเกียร์อะไรต่างๆผมว่ามันก็ไม่ คงไม่มีปัญหาอะไรหรอกมั้งมันก็คงจะปกติแหละ นะครับ ส่วนข้อที่2ที่เป็น เกียร์2เกียร์3เกียร์4ที่เวลาใส่แล้วมันดังจาก2ไป3จาก3ลงมา4ที่ดังแป๊กๆผมว่ามันปกติแต่ว่าถ้าบางคนรำคาญเสียงก็ลองปรึกษาศูนย์บริการดูแต่ถ้าเป็นศูนย์ผมที่ผมออกรถอ่ะผมก็พูดปัญหานี้นะ เขาก็บอกปกติผมก็เลย สงสัยมา test ตอนร้อนมั้งต้องจอดรถทิ้งไว้ประมาณเป็นชั่วโมงอ่ะประมาณสัก5-6 ชั่วโมงแล้วก็ลองมาขับใหม่ ตัวนี้มันก็น่าจะตอบโจทย์ได้มากกว่า นะครับ อันนี้คือหลักๆนะ ส่วนลอง เกียร์เข้ายากไหมสำหรับรีโว มันก็ไม่ได้เข้ายากนะและเข้าง่ายกว่าหลายๆ เข้าง่ายกว่าถ้าเป็นรุ่นเดียวกันนะ ปีเดียวกันรุ่นเดียวกันเกียร์รีโวเข้าง่ายกว่านะและ shift feeling โอเคด้วย ก็โอเคดีกว่า Isuzu D-Max ตัว 1.9 ตัวแรก ประมาณสัก 2-3 เจนน่ะ ตัวนั้นน่ะเขาบอกว่ามันจะพลาดตั้งแต่ระหว่างเกียร์2ไป3มันจะเป็น5พอ2ไป3ปุ๊บสับปั๊บปุ๊บ5เลย ต้องพยายามเน้น stroke เกียร์ตรงนั้นน่ะมัน เขาว่ามันไม่โอเคอันนี้คือตามที่เขาเล่าให้ฟังนะ แต่ส่วนตัวผมเองผมก็เคยแอบ ตอนที่เคยขับ 1.9 แอบสับ แล้วแบบว่า แอบสับเสร็จปุ๊บก็แอบกลัวว่าวเกียร์อยู่เหมือนกัน นะครับแต่ตอนนั้นยังไม่ออกรถนะออกนั้นก็ยังพอมีที่จะ อันนี้หน่อยนะครับพอมี รถอยู่ ตอนนั้นยังไม่ได้ออกรถคันนี้ด้วยก็ออก ยังใช้ไมตี้อยู่ไมตี้ก็อยู่บ้านก็ขายทิ้ง <laughs> เลยมาขายทำไม เอาไว้ให้ผมใช้ดีกว่าผมอยากเอาไปไหนก็เอาไปแต่ว่าถ้าเอาตัวนั้นมาต้องมาทำอัตราทดใหม่ทั้งหมดเลย นะครับ ลองดูนะฮะ ดังแค่ อย่าง2ไป3ไป4ไป3อ่ะจะมีอาการแบบกึกกึก ทั้งหน่อย เนี่ย มันก็จะดังอยู่แค่นี้ นอกนั้นก็ไม่ดังนะครับ พอได้อยู่ ดังแค่นี้ กึกกึกแต่ว่าก็คือยังเกียร์ยังเข้าล็อกอยู่นะ สำหรับคลิปนี้นะครับจบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับถ้าเรื่องไหนที่ผมยังพูดไม่ครบก็ คอมเมนต์บอกนะครับ จะได้ให้กับคนที่เข้ามาดูคลิปได้อ่าน นะครับผมก็อยากให้แบบคอมเมนต์แบบสุภาพเพราะว่าผมไปช่องไหนผมก็คอมเมนต์สุภาพทั้งนั้นหรือไม่ผมก็ไม่คอมเมนต์ก็เน้นที่จะดูแล้วก็ถ้าคลิปไหนชอบก็กดไลค์ให้กับเขานะครับ พยายามจะไม่กด unlike ให้เขาเพราะว่ามันมีผลหลายอย่าง นะครับมีผลหลายอย่างแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ อะไรอีกอะ ฝากเพจด้วยนะครับเพจ tasoundrevo นะครับ tasoundrevo ในเพจ Facebook นะครับ ฝากด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ พอค้นหน้าเพจแล้วก็จะเจอคำว่า tasoundrevo นะครับตามชื่อช่องเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครที่มีคอมเมนต์อะไรดีๆก็คอมเมนต์เข้าไปนะครับผมยินดีนะครับถ้าไหนที่พอตอบได้ก็จะตอบถ้าไหนที่ตอบไม่ได้ ก็จะหาความรู้ไปตอบให้นะครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง tasoundrevo และเพจ tasoundrevo เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับขอบคุณและสวัสดีครับ